เดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนบอกเขาก่อนเนาะ
เออจะให้ทางผู้ใหญ่พูดบ่อย
โอ้ผมติดไฟเช็คมาโอ้ติดมาจ้ะ
พอดีเลย
ครับ
ต้องเปิด YouTube ขอก่อนนะครับ
ครับจุดธูปเทียนก่อน
ศักดิ์สิทธิ์
ที่เก่าแก่เขาเก็บไว้นี้เขา
ก็ไม่ได้ดูง่ายๆนะครับทุกคนนะครับ
แต่เขาจะเปิดตอนที่ช่วงมี
ช่วงมีงานถึงจะเปิดได้
ครับ
อันนี้ลูกหลาน เอฟ ซี ทางช่องนะครับ มาถ่ายทำก็อยากเปิดให้ดูเนาะ
<laughs> บางคนตั้งใจมาแล้วหากุญแจเข้าไม่ได้
ครับ
กุญแจเปิด
เปิดแต่ละครั้งก็ต้องมีพิธีการ
จุดธูป
นะครับผมถึงจะได้เปิดให้เข้าชมถือว่า เอฟ ซี เป็นบุญตาเลยเนาะ
เป็นบุญตาครับมาถึง
ในได้มาดูช่วงที่มีพิธีการอะไร ครับวันนี้คุณพ่อผู้ใหญ่ก็ใจดีนะครับผมจะ
เปิดให้ดู
เปิดให้ดู นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ทางไกลนะครับก็จะได้รับชมกันนะครับ
ใจที่สุดเลย
ยายยายเท่าไหร่นะเก้าสิบสอง
ยายเก้าสิบสองตั้งแต่ตอนครับ นี่ยายแก เหมือนทีนี้เอาร่างทรงมาก็บอกว่านั่นแหละ เป็น คือเป็นเจ้าของพื้นที่เขาดูแลสถานที่ตรงนี้ งูเหลือมใหญ่เลย
งูเหลือมใหญ่
งูเหลือมใหญ่เลย
เอาตัวเท่าเสาไฟฟ้า
โอ้
ครับ
แกเห็นเลยไม่ได้ฝันเห็นเลย
เห็นกลางวันแสกๆนะครับ
อืม
จนแกตะโกนบอกครูพี่เลี้ยงเด็กตรงนี้
เลขบอก สงสัยท่านจะเปิดให้แล้วไหนผู้ใหญ่ดูเลข
ผมขออนุญาตนะครับ
โอ้วันนี้มีบุญมาก
เออสาธุ
อ่ะ
ห้าสองสี่
ห้าสองสี่ทุกคน
ชัดเจนเลยนะครับ
เคยมารอบ
ไหน
สองสี่อีกแล้ว
สองสี่แล้วทุกคนนะครับ
สองสี่แล้วเลขชอบ
อ่ะ
โอ้ผมท่านผมเสียวตุ๊กแก
ฮะ
ตุ๊กแกอยู่ในเยอะเลย
กลัวตุ๊กแกนะผู้ใหญ่กลัวตุ๊กแกนะครับ
นะครับ ท่านช่วยผลักหน่อย
อ่ะ ช่วยหน่อยครับ
อาท่าน ท่านช่วยผลักหน่อยมันมันจะตึงโอ้
ช่วยหน่อยครับที่นี่
โอ้โอ้โอ้ท่านท่านท่านโทษทีท่านโทษที
มีบุญครับ
ท่านอีกหน่อยเอาหนึ่งสอง
เปิดนะครับ
ท่านพอแล้วเนาะ ไม่ลงเดี๋ยวเนาะ
เหล็กหลุดลงมาแล้วเมื่อกี้
โอ้ท่านอ๋อ
ดีเลย บุญรักษา อ่ะอะไรครับทุกคน
โอ้ ท่านอ๋อ
เป็นห้องนะครับสาธุสาธุ
ท่านอ๋อ
ลูกหลานไม่ได้มาลบหลู่เด้อนะครับลูกหลานมาขออนุญาตถ่ายทำเนาะ
ครับ
อย่าลบหลู่เด้อ
ที่หนูขอนิดนึงหนูลงเพจเกี่ยวกับพระผุ
นะครับก็เราก็ขอเนี่ย
ครับ
หรือว่าตรงนี้ไม่ใช่
อ่าสวัสดีค่ะหนูขอ
อ่ะลองเปิดไฟนะครับ
เกี่ยวกับพระผุดที่เรา
ครับนี่นี่เยอะแยะเลยครับเศษ
จากตะโมม
ขุดขุดพบใช่ไหมคะ
คือตรงนี้ไม่ได้ขุดพบครับที่เห็นก็คือตรงนี้นะครับ ตอนที่ทำพิธีบวงสรวงท่าน
ขึ้นมาเลยแหละเอามาเก็บรวบรวมไว้เยอะ
อาจารย์น้ำพึ่งเมืองสุรินทร์ที่ทำพิธีบวงสรวง คือความเชื่อนะครับว่าต้องเส้นไหว้หรือตอนบวงสรวงแต่ละปี
มันจะมียันยัน
แต่บนช่วงนั้นไม่เห็นพระผุดพอดี
เงาเงา
พระผุดที่ท่านผู้ช่วยอดีตผู้ช่วยท่าน ท่านเหมือนลักษณะไปเหยียบโดนพอดี ท่านก็หยิบขึ้นมาดู ก็ฉันแต่คณะกรรมการหมู่บ้านชาวบ้านก็บอกว่า เป็นความเชื่อก็บอกว่าไม่อยากให้ย้าย
อ๋อ
แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้ลงตำแหน่งเนาะยังเป็นคนธรรมดา
ตอนนี้ยังอยู่ครบเหมือนเดิม
นะครับ
ยังอยู่ครบเหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนเนาะยังอยู่ครบไหม
คือ ครบเหมือนเดิมครับ
อ๋อ
ครบเหมือนเดิม
กุญแจนี้เฉพาะผู้ใหญ่เปิดได้
ครับคือทางพิพิธภัณฑ์เขาฝากไว้ว่าให้ผู้ใหญ่ดูแล
ไม่ใครเปิด ครับ ถ้าไม่มีบุญก็จะไม่ได้ดูด้วยนะ
มันเจอว่ามีบุญมากเลย
ครับ
สีอะไร
ในพานครับ ในในพานที่องค์องค์ที่ยืนนี่
ที่ยืนด้วย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่คือครับ องค์นั้นคือ คือไม่ใช่ครับองค์พานองค์พระสมเด็จในพานแต่ไม่ได้บอกกล่าวก็มี
แต่อยู่ในพานเนี่ยครับ
ตรงพื้นตรงนี้ใช่
ครับที่อยู่ในพานใช่เลยนะครับในพานพระสมเด็จทุกคน
พอสำลิด
นะครับดูและแคปหน้าจอ
ที่อยู่ที่พื้นใช่ไหมครับ
ครับที่ที่อยู่ในพื้นนั้นเป็น ที่อยู่ในพานก็คือนั่นแหละครับ ที่ท่านผู้ช่วยเขาเก็บได้ไงครับ เก็บได้ตรงนี้แหละครับ
อ๋อคือพระอะไรครับอยู่ในพานเนี่ย
ครับในพานที่ที่เสียนที่อยู่ในองค์นั้นก็แปดแปดองค์นะครับ
แปดองค์
ครับที่อยู่น่าจะเป็นไหเนี่ยครับ ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้
ผมเห็นมือตัวเลขด้วยนะ
แต่ตอนแรกๆนี่จะออกเป็นสีเงินสวยมากครับ ตอนนี้ แต่ตอนแรกๆนี่จะออกเป็นสีเงินสวยมากครับ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับเจอไออากาศแบบนี้มันก็เหมือนกับเสียสีใช่ใช่น้องเขาเขามามันมันจะมีงานอยู่ของยารีนาถก็จะมีคอนเสิร์ตอะไรเนาะแต่ผู้ผมจะจัดน้องๆเขาบอกจัดวันที่สามเอ็ดที่หนึ่ง
ปีใหม่
ครับปีใหม่จะมีผ้าป่า
จะมีบวงสรวงใหญ่
ครับ
ครับ
ที่นี่นะ
ครับ
รอติดตามกดรอนะครับ ทุกคนนะครับจะได้ตัวเลขช่วงบวงสรวง
เห็นว่าช่วงบวงสรวงนี้มักจะมีตัวเลขได้โชคได้ลาภกันใช่ไหมครับ
ครับ แต่เป็นความเชื่อที่เขาจะคนที่เขาสังเกตนะครับ แต่ผมเอง
ท้ายนี้ก็
ใครอยากได้ก็คอมเมนต์
แต่หมู่บ้านนี้ถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งสามสามคนเลยนะสามครอบครัวนะ
สามคนแล้ว
สุด
แต่แต่แต่
เยอะที่สุดในสุรินทร์แล้ว
คือเขาไม่ได้ซื้ออยู่จากในหมู่บ้านนะเขาจะไปเป็นอีกคนหนึ่งเป็นครู
ค่ะ
อีกคนหนึ่งทำงานอยู่กรุงเทพอีกคนหนึ่งเป็นญาติอันนั้นเป็น อะไรนะครับจ่า พันจ่าอากาศเอกนะครับ พันจ่าตรีเอกหรืออะไรนะครับผมพูดยากเหลือเกินทหารอากาศทหารเรือ
ครับ
อืม
ครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งครับนี่เพิ่งถูกงวดไอ้ตอนปีหกหกตอน ประมาณธันวานะครับ
วันนี้มันใช่ผู้ใหญ่บ่
โอ้โหสาธุ
อืม
เปิดให้ดูดูเปิดน่าจะเปิด
ครับ
แต่ที่แน่เราเห็นในประตูเมื่อกี้แล้วนะห้าสองสี่นะ
ดวงเลยนะ
ใช่
เห็น
ครับ
ตรงประตู
ในประตูเลย
ห้าสองสี่
ห้าสองสี่
ตรงประตู
ตรงประตูนะครับผม
โอ
ตรงประตู
ประตู้เปิดปุ๊บเห็นเลขเลย
ประตูเปิดสีขาว
เห็นไหมคะพี่ผู้ใหญ่
ผมไม่ค่อยสังเกตเลยครับ
อ่ะ
เมื่อกี้
ผู้ใหญ่ลองปิดประตูแล้วก็เปิดดูใหม่สิปิด
ครับ
ประตูแล้วก็
ปิดประตูพอดีอ่ะโอเค
ทุกครั้งนี่ผมจะมา มาจุดธูปเทียนอยู่ตรงนี้นะครับจุดธูปเทียนก็ ตอนช่วงเย็นๆไม่ไม่ท่านคือจะมาจุดธูปเทียนบอกว่าช่วงเข้าพรรษาอย่างนี้ไง
ปิดเปิด อืม
ช่วงเข้าพรรษา
ช่วงเข้าพรรษาจะจุดธูปเทียนบอกเขาทุกวันทุกวันแต่ช่วงหลังๆนี่
บอกตลอด
มันงานเวลามันไม่มีพอ ครับ
ค่ะโอเคครับ
อ้าวเจ้าที่เจ้าทาง เออ
ดูเลขที่ประตูครับ
ลูกหลานเข้ามาชมมา
องค์ผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่บุญเจริญนะครับชื่อก็เพราะแล้วนะครับ
ที่ปราสาทเต่าทองค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้เห็นครั้งแรกนะคะ
นะครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับอาจจะลงนะ โอ้ลงดีอยู่
ผู้ใหญ่กลัวตุ๊กแกด้วย
อาจารย์เอา อาจารย์เอา ลงแรง ครับผมโอ้สาธุ
สาธุนะครับ
มีนะครับคือผู้ช่วยผู้ช่วยที่เขารับตำแหน่งตอนนั้นคือ สาวแกมาปิดประตูแกนอนไม่หลับเลย
อืม
แกบอกไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
ที่ศักดิ์สิทธิ์
เนี่ยแกมาเอาธูปเทียนบอกว่าที่แกทำประตูม้วนนี้นะครับเนาะทำประตูม้วนเสร็จปุ๊บแกไปล็อกแล้วแกไม่ได้บอกกล่าว แกนอนไม่หลับเลย เหมือนลักษณะว่าขังเขาไว้เนาะ
ครับใช่เนาะ
จะลงเพจ
มันจะเลขโอเคเอ
ครับ
เพจชุมชนคน
โตทำ
อยู่ตรงนั้นเห็นเป็นหกเลยเนาะ
รักบ้านสนาม
โอ้ครับผมเองถ้าเกิดเป็นการสร้าง
คอยถ่าย
ตรงนี้เห็นห้าสองสี่
ได้ถ่ายไอ้รถแห่
ครับเออ
ตัวเดิม
ผมถ้าเกิดเป็นการสร้าง
เขียนทับตัวเลข
ณปัจจุบันผมระดมอยู่อย่างอย่างรั้ววัดผมเองก็ระดม
สวยมาก
ระดมชาวบ้านระดม
แปลกกว่าที่อื่น
ครับ ระดมหาหาลักษณะคนจองนะจองช่องละหมื่นสามหมื่นสามตอนนี้ก็
ห้าสองสี่บอก
เกือบจะไม่มีติดหนี้ครับ
ทุกคนดูแบบชัดๆเลยครับ อันนี้คือตัวเลขเราเห็นแล้วนะครับก็เลยเขียนทับอีกเพื่อให้ตัวมันชัดขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับห้าสองสี่นะครับ
เมื่อกี้เข้าไปที่ยารีนานี่เจอผู้จัดการเขาครับ
เลข พระ เป็นพระ
เจอ
เป็นพระโบราณที่ขุดเจอนะครับเริ่มตัวเลขก็จะมีนะครับ
สวยดีครับเนาะทุกวัน ต้นครับต้นไม้เริ่ม
ตรงนี้มีศักดิ์สิทธิ์มากนะทุกคนนะครับ
เริ่มเขียวเริ่มเขียว
ตัวเลขห้าสองสี่สี่สองห้ากันแล้วแต่เลข
ครับ
เอฟ ซี เลขสวยนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมนะครับ
แก คนรุ่นใหม่นั่นน่ะ คนรุ่นใหม่มากๆเลย
เปิดประตู เปิดประตูแล้วมีตัวเลขนะครับ
คนบ้านนี้แหละครับคน
เมื่อกี้นี้ได้เปิดไปก็เลขก็จะหายนะครับเอาลงก็เลขก็โผล่ออกมานะครับ
ลูกหลานบ้านนี้แหละ
คือเราเขียนทับแบบให้ชัดขึ้นนะครับ
มี มีนะครับมี มีคนมากราบไหว้สักการะตอน
อ่าสุดท้ายนี้ขออนุญาตลำลากันไป เอฟ ซี ทุกคนฝากกับตัวเลขห้าสองสี่ตัวเดียว
แต่ท่านไปเห็น ไปเห็น เหมือนลักษณะคนยืนอยู่ในคลอง
เม็ดเดียวนะครับ อ่าสาธุสาธุนะครับ
ท่านปล่อยปล่อยปล่อยมือไม่ลั่นคล้องวิ่งหนีเลย
ขออนุญาตลำลากันไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม เพราะอา
จริงๆอ่ะสาธุ
อ่าสาธุตีก่อน
องหมาคล้องเนาะที่ลั่นไปแล้วมีความศรัทธาที่สายบุญจะมาหลั่งไหลมาใครได้ยินก็มา
ครับ
ก็ถือว่าตอนนั้นนะครับช่วงบวงสรวงเสร็จ มีสายบุญเข้ามาเหมือนลักษณะว่าความเชื่อ ในการลั่นคล้องสามครั้งแล้วจะมี เหมือนจะบอกกล่าวบุญกุศลเนาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่ท่านเห็นรูป รูปภาพอยู่ในนี้ครับรูปภาพ ท่านเองก็ถือว่า บุญวาสนาของแกครับผมจำได้ตอนที่แกเล่าให้ฟัง
เขา เห็นรูปภาพอยู่ในในโค้ง
ครับรูปภาพอยู่ในนี้นะครับ ครับ
รูปภาพยังไงเนาะลักษณะคนยืนอย่างนี้เหรอคะ
คือเหมือนลักษณะคนโบราณยืนอยู่ในคลอง ครับ
อืม
ท่านเองบอกว่าท่านก็พูดเหมือน เหมือนที่ท่านพูดเมื่อกี้ว่าเสียงคลองนี้มันเหมือนกับก้องกังวาน
ครับ
เพราะ
ก้องกังวานเพราะ
เพราะมากลองผู้ใหญ่ลองตีดูถ้าเดี๋ยวเขาไม่เชื่ออ่ะ
ครับผมขอขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
<laughs> ผมเองที่อ่าขออนุญาตอ่า
แกตีดูเพราะมากมาก เสียงเพราะจริงทุกคน
มันจะตีตามมุมมุมไหนที่ โอ้นี่ไม่เพราะเลย ท่านเคยรูปรูปรูปคล้องดังไหมครับ
สาธุสาธุ
เคยรูป